หาแปลงที่ดินอย่างง่ายด้วยมือถือเครื่องเดียว สวัสดีครับจามาร์เก็ตติ้งนะครับ การจะค้นหาแปลงที่ดินที่เราสนใจนะครับ ด้วยมือถือเครื่องเดียวคือ โดยการ search หาแปลงที่ดิน หรือเราจะโหลดแอปพลิเคชันนะครับ เรียกว่า Smart Land เราก็จะเจอจุด 3 จุดนะครับ เมื่อเราเจอจุด 3 จุดแล้ว เรากดเข้าไปลงทะเบียนก่อนนะครับ เพราะเราจะได้เห็นข้อมูลทุกอย่างของแปลงที่ดินแปลงที่เราสนใจอยู่นะครับ เมื่อกดลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เราก็กดช่องการค้นหาแปลงที่ดิน เมื่อกดเข้าไปแล้ว เราก็จะใส่จังหวัดอำเภอนะครับ แล้วก็เลขโฉนดที่ดินครับ เท่านี้คุณก็จะเจอแปลงที่ดินที่คุณสนใจแล้วนะครับผม เมื่อเราเจอแปลงที่ดินแล้วแล้วเราอยากจะเก็บบันทึกไว้นะฮะ เราก็ไปดูที่มุมขวาบนนะครับ ผมจะเป็นรูปหัวใจ เรากดบันทึกไปนะครับ ต่อไปเวลาเราเข้ามาเราอยากดูที่ดินแปลงนี้เราก็กดไปที่หัวใจแล้วค้นหาแปลงที่เราบันทึกไว้นะครับ เท่านี้เองครับ ก็จะเจอแปลงที่ดินที่เราเคยสนใจอยู่และเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะครับ ยังไงฝากติดตามจามาร์เก็ตติ้งได้ทุกช่องทางเลยนะครับ สวัสดีครับ